งานเข้าอีกสำหรับนายอรรถพลไข่ทองหรือเบลล์ขอบสนาม หลังโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิจารณ์และเล่นมุกโรคลมชักล้อหลวงปู่แสง พร้อมหมอปลาปราบสัมภเวสี ซึ่งทางเบลได้ออกมาโพสต์ขอโทษต่อการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำให้แอปพลิเคชันดัง GG LIVE สั่งปลดพ้นแบรนด์แอมบาสเดอร์ ชี้พฤติกรรมนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ซึ่งทางแบรนด์ได้มีการตักเตือนและให้โอกาสมาหลายครั้งแล้ว ทีมแพทย์โรงพยาบาลปริ้นอุบลราชธานีที่ให้การรักษาหลวงปู่แสงมากกว่า ยี่สิบ ปี แถลงอาการอาพาธและการรักษาหลวงปู่ที่พบมีภาวะสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ระยะที่หนึ่ง ทำให้มีพฤติกรรมอารมณ์ที่ผิดปกติที่เกี่ยวกับสมองเสื่อม รวมทั้งโรคเรื้อรังอื่นๆ ด้านลูกศิษย์ขอให้สื่อไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนนำเสนอข่าว ส่วนการกระทำของหมอปลาและนักข่าวเข้าข่ายความผิดหลายข้อหา หลวงปู่อโหสิกรรม มีเมตตาธรรม ไม่ติดใจเอาความ นายแพทย์วิทิตรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาคาดรู้ผลตรวจอาหารจากสำนักพระบิดาสัปดาห์หน้า ย้ำสถานที่ผลิตไม่ได้ขออนุญาต ไม่ถูกสุขอนามัย สุดอันตราย ขอประชาชนอย่าซื้อกิน ตรวจร้านค้า สิบสาม แห่งโดยรอบ ยังไม่เจอสินค้าลัทธิเพี้ยนวางขาย กำชับตรวจสอบทุกจังหวัดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแจ้งผู้มีสิทธิเลือกตั้งกรุงเทพมหานครว่า บัตรเลือกผู้ว่ากทมจะมีขนาด เอ สี่ เป็นบัตรสีน้ำตาล ส่วนบัตรเลือกสกมีขนาดเป็น เอ ห้า เป็นบัตรสีชมพู สีและขนาดแตกต่างกันความสับสน ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผยเตรียมออกหมายเรียกนายปริญญ์พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีก ในคดีที่มีผู้เสียหายคนเดิม แจ้งความไว้ในฐานความผิดอนาจารเหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง